ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ รับซื้อขาย ID ROV Free Fire FIFA Online 4 by @flint ราคาเป็นมิตร ปลอดภัย รับประกันทุกการซื้อขายทุก ID 100% หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็อยู่กันในเกมฟีฟ่าออนไลน์ 4 กับกิจกรรมเดิมครับผมกิจกรรม Christmas ครับผม Christmas นะ 2020 ครับก็ต้องบอกเลยว่า วันนี้จะมาตามล่าฮอตบวก 8 ครับผมคัด 200 ฮอตบวก 8 นะก็ คือลังเลอยู่สักพักเลยแหละ ลังเลอยู่ สักพักเลยแหละว่าเอ้ยจะจัดอีก5,000 ดีไหมเพื่อเอาฮอตบวก 8 ครับ แต่ว่าเนื่องด้วยว่าผมค่อนข้างมีโชคนะกับกิจกรรมนี้ที่เปิดมา 2 ครั้ง ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็สามารถไปดูย้อนได้นะครับในช่องครับผมที่เปิดมา 2 ครั้งค่อนข้างเฮงเลยทีเดียว ถือว่าเฮงเลยทีเดียวครับสำหรับ 2 ครั้งที่ผ่านมาก็เลยเอาละส่งท้ายปีไปครับผมด้วยฮอตนะ200บวก8ครับผมก็ส่งท้ายปีไปสำหรับกิจกรรมนี้นะก็ว่าจะมาจบงานครับผมด้วยฮอต200บวก8นะครับเพราะฉะนั้นไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปลุยกันเลยแล้วกันครับผมไป 5,000 let's go ยืนยันครับผม ยืนยัน let's go ขอให้มันคุ้มค่า กูขอแค่นั้น ขอแค่มันคุ้มค่า โอเค เรียบร้อยครับผม ฮอตปีฮอตนะดาบ200ครับบวก8ครับผม <laughs> โอเควะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ น้องๆบอกว่าให้กดทีละครั้งแต่ผมบอกเลยว่า ไม่ได้ครับ มันผิดหลักการแล้วมันผิดธรรมเนียมครับ ต้องกดทีเดียวครับ100 ครั้ง 2 เหรียญครับ Let's go ครับ ไอคอนมาหน่อย ไอคอนมาหน่อย ไป โอ้โห เย็ดเป็ด <laughs> กูควรเชื่อน้องๆนะ <laughs> ควรจะเชื่อน้องๆนะ ควรจะเชื่อน้องๆนะครับ35 ดวงเหรอ โอเค อันนี้สัก 5 ครั้งก่อน ไป โอ้โห2 ดวง โอ้โห1 ดวง100 ครั้งยังไงก็คุ้มกว่านะ เอาจริงครับ โอ้ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหแต่อันนี้แม่งกากอะผมไม่ชอบเลยครับรูปแบบที่หนึ่งอะ อีกสักทีไป ไอคอนมาไป ไอคอนไป ไม่เอาดีกว่า <laughs> ทีละ10 ครั้งดีกว่าทีละ10 ครั้ง10 ทีน่าจะได้ไอคอนมั้งไป โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ยตายแล้วไม่ได้ดาวเลยครับไป ไอคอนโอ้โหเห็นโหลดนานนึกว่าจะได้ไอคอน ยังไม่ได้96บวก5สักอันเลยนะไปโอ้โหผมว่าผมคิดผิดแล้ววะ ที่มากดทีละ10 ครั้งเนี่ยไปโอ้โห ไอ้สัตว์ไป กูเลิกหวังแล้วเย็ดเป็ด โอ้โห กูคิดถูกคิดผิดเนี่ยมาต่ออีกรอบ <laughs> เหมือนผิดยังไงไม่รู้โอเค เหลือ77ดวงใช่ไหม โอ้ย77ดวง77ดวงงั้นเอา อันนี้แล้วกันครับ อันนี้แล้วกัน45 ครั้ง9 ครั้งไป สวยโอเค50บวก3สวยงามครับ เหลืออีก32ครั้งอันนี้แล้วกันเดี๋ยวนะ32ใช้15ใช้30โอเคไป เอาแล้วกูได้ดับ50บวก3เลยเนี่ยนะแบบได้ของโปก3อันเลยนะเออดี ไม่เป็นไรไปโอเค หมดไอ้เหี้ยไม่มีไฮไลท์อะไรเลยครับนอกจาก top 200บวก8ครับโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดของรางวัลกันนะครับผมไป โอ้โหผมต้องบอกเลยครับว่าได้เงินมาค่อนข้างน้อยเลยนะได้มาแค่ 6,000 M อะราวๆ 6,000 M ครับตอนแรกมี111ตอนนี้มี117ได้มา 6,000 M ครับเงินค่อนข้างน้อยเลยนะ ค่อนข้างน้อยเลยครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยคิดถูกคิดผิดวะเนี่ย <laughs> หยุดตั้งแต่แรกแม่งก็ดีอยู่แล้วไอ้สัตว์เอ้ย โอเคว่ะเราไปเปิดของรางวัลกันครับผมเผื่อจะได้อะไรเฮงๆบ้างนะเอาอันนี้เหรอกันครับ MC ดาม50 7ใบครับเปิดทีเดียวเลยแล้วกันขอโรนัลโดมาถือว่าผ่านเลยครับ2โดเอเชียนด็อกบาร์ก็ได้ไป อ้าวเฮียยังไปเปิดทีเดียวเลย7ชิ้นไม่ต้องงงงิงไม่ต้องงองแงง วิ่งมารองเท้าดำเบอร์ บราซิลเปเล่ครับ เปเล่ครับแตกครับ 500M ครับ เปเล่ครับ โอ้โห เอ้ย <laughs> เอ้ย อนาคตอันแสนลิบหลีอันนี้96อันนี้92 90 100บวก8อันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก่อนแล้วกันครับ92บวก2ถึงบวก4เปิดเลยครับทีละ10เลยไป MC มา MC สวย MC เฮ้ย โอ้โหจอจี้ฮาจี้เหรอ โอ้บวก4โคตรกาก กากจัด ไป วิ่งมา MC ขอดีๆหน่อยเบอร์11อาร์เจนตินาอังเคลดิมาเรียครับเฮ้ยบวก4ได้อยู่โอเค 2,000M ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อังเคลดิมาเรียครับโอเคผ่านผ่านผ่าน8ชิ้นอ้าวเดี๋ยวไปเคลียร์ช่องแป๊บครับ มาครับผมลุยกันต่อครับมา นี่ซองเดิมนะที่ค้างเมื่อกี้ไป8ชิ้นกากชิบหาย MC มาหน่อย โอ้โห VTR ข้ามเลยโอ้อารอนแรม4เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้กันแล้วครับแรม4เขาใช้แรม8แรม16กันแล้วครับ <laughs> เอาอีกแล้วมุกนี้อีกแล้ว <laughs> โอเค บวก2ถึงบวก4 96 3ชิ้นครับเปิดเลยครับไปขอ MC หน่อย MC สวย VTR ถุงเท้าข้อยาวเบอร์18ฝรั่งเศสโอ้โหใครวะโกมิสเหรอโอ้โห โกมิสครับ อย่างกาก ถัดมาที่ อันนี้บวก2ถึงบวก5อันนี้96บวกแต่การันตีบวก5นะเอานี้ก่อนแล้วกันครับ แม่งแพ็คแม่ง <laughs> ไป บวก1ถึงบวก5 MC บวก5แจ็คพอตมาหน่อยเร็วสวย MC บวก5บวก5บวก5อุ้ยวันได้ปะอุ้ยวันนาดุมเหรอบวก5บวก5เฮ้ยโอเค โอเค โอเคจอร์จิโอไวนาดุมบวก5อุ้ยแถมฟาบินโญอีกตัวครับ โอ้ยแจมแจมโว้ยโอเคเฮ้ย มาซองกากๆนี่แหละกูเฮงประจำครับไป บวก1ถึงบวก5มาอีกโอ้โห VTR ว่ะ เบอร์45บาโลเตลลี่ชัวร์เบอร์45มีแม่งอยู่คนเดียวนี่แหละครับโอเคอีก 1,500 ล้านครับบาโลเตลลี่ครับ โอเค ข้างในโอเคพอได้อีก14ชิ้นไป MC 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 โอ้โหเหี้ย โอ้โห ใครครับเนี่ย โอ้โหกาบาเยโร่ไปข้ามเลย4ชิ้นสุดท้ายเต็มอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับมาลุยอันที่ค้างอยู่เมื่อกี้ต่อครับ4ซองครับไป let's go ขออีกที MC บวก5โอ้โหขอบวก5ก็ยังดีเบอร์11ใครไม่รู้ขอบวก5กูขอบวก5ใครไม่รู้ขอบวก5ไอ้ตัดบวก5เลท99 โอเคเราเหลือ4ชิ้นที่เป็นไฮไลท์ครับ MC บวก3แล้วก็4ปี96บวก5แล้วก็ multi-class บวก5ถึงบวก7ผมเอา multi-class บวก5ถึงบวก7 1ชิ้นก่อนเลยครับผมว่าซองนี้ไม่ค่อย work ครับเปิดไปเลยครับไป มันไม่ค่อยได้บวก7อะซองนี้ครับ TT ว่ะอุ๊ย ฝรั่งเศสเหรอใครวะเบนเซม่าบวก7ว่ะ <laughs> ไปบ่นมันเยอะไอ้เอามาไอ้สัตว์เดี๋ยวค่อยขึ้นบวก8มึงรอก่อนเบนเซม่าเดี๋ยวค่อยขึ้นเดี๋ยวมึงค่อยขึ้นเดี๋ยวมึงได้ขึ้นแน่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องทำท่าร้อนใจสัตว์เดี๋ยวได้ขึ้นแน่ครับ <laughs> โอเค ดาบ50 MC บวก3ก่อนแล้วกันครับก็เหมือนเดิมครับ2โดครับ วันดงวันได้นะเอเชียนดรอตบาร์ครับไป2โดวันดงวันได้เอเชียนดร็อกบาร์ รองเท้าดำอุ้ย แอนโอ้โหเบอร์แคมป์ โอ้แตกอันนี้แตกเลยครับ 615M เบิร์กแคมป์ครับแตกเลย แตกเลยครับเดนิสเบิร์กแคมป์ครับ โอเคครับเหลือ2ซองครับอันนี้ก่อนแล้วกัน96บวก5แล้วแต่จริงๆรวมๆผมก็ว่าก็แย่นะเพราะว่าได้ตัวแพงๆมาประมาณได้ตัวที่ผมผ่านตามมาประมาณหลักพัน M ได้ประมาณ4ตัวครับ มีบาโลใช่ไหมมีใครคนนึงนะแล้วก็มีไอ้ไวนาดุมกับ ไอ้ฟาบินโญ่ตรงนั้นได้มาประมาณ 15,000 M ครับ ประเด็นคือไอ้200บวก5ปีฮอตเนี่ยสำคัญสุดแล้วว่ามันจะออกมาเป็นตัวอะไรครับแต่ก่อนอื่นครับ เอา MC บวก5ซองนี้มาก่อนครับ กูขอ MC เหอะไป MC MC เออ MC ปะวะ MC อาร์เจนตินา โอ้โหใครวะเนี่ย โอตาเมนดี้เหรอ <laughs> ก็ยังดี ก็ยังดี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 ยังเป็น MC แล้วรูปหายไปไหนครับเนี่ยโอตาเมนดี้อะไรมาโอเคได้ยังดียังดีไอ้เหี้ยยังดีครับยังได้ขั้นต่ำครับ MC ครับโอเคครับมาครับ ไฮไลท์ของเราครับผมก็ไม่แน่ใจมีตัวอะไรมาบ้างนะแต่จำได้ว่าเยอะจัดๆเลยครับ เยอะจัดๆเลยแพงสุดก็โดนะบวก8ครับผม ใช่ไหมแพงสุดว่า480,000 ล้านถ้าได้ก็จะขอบพระคุณมาก ถ้าได้ก็จะขอบพระคุณมากเอาจริงๆแค่ได้แบบพวกแบบ อย่าง อย่าง มาโคร้อยนี่ก็น่าจะแพงนะได้แค่อย่างมาโคร้อยนี่ก็ถือว่าผมก็ดีใจแล้วนะโอเค โอเคครับกูว่าออกกีแน่เลยว่ะออกแบบเดียโก้คอต้าอะไรเงี้ยดูเดียโก้คอต้าดิ โอ้โห30,000 ล้านนี่เหี้ยขอดีๆหน่อย <laughs> ขอร้องครับขอร้องครับนะ ไม่เคยเปิดมาก่อนเลยการันตีบวก8เคยเปิดแต่ตัวยืมอ่ะนะแม่ <laughs> โอเคครับมา เดี๋ยวส่งท้ายกันด้วยการันตีบวก8ซองนี้แล้วนะครับยังไง ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยผมแล้วก็ ส่วนใครนะ ยังไม่กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยก็ติดตามเหมือนกันนั่นแหละครับโอเคยังไงฝากไว้หน่อยครับผมเป็นกำลังใจให้กันหน่อยครับ ส่งท้ายไปด้วยแพ็คนี้แล้วกันครับผมปีฮอตครับผมดาฟ200บวก8ครับผม ตื่นเต้น <laughs> ครั้งแรกเลยไม่เคยเปิดจริงๆไอ้เหี้ยการันตีบวก8เนี่ย โอเคป่ะ ฮอต200บวก8จัดไปครับ โอ้โห GK จบเลยสัตว์
A few moments later.
มีใครอยากได้ไหม <laughs> มีใครอยากได้ไหม โอเคครับ ยังไงขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงขอบคุณทุกคนมาก บ๊ายบายครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม